มาเด้อค่ะกิน
สวัสดีค่ะ
เอาเลย
สวัสดีค่ะกินข้าว
อีกรอบนะคะ คราวนี้ก็
ยายต้อยเหมือนเดิมนะคะยายต้อย
กับพี่จูนนะคะ
ทานข้าวค่ะ
เห็นไหม
ในกระเป๋านี่ก็เต็มนะ
คราวนี้ก็
เนี่ยในกระเป๋านี่ก็เต็มนะคะ
ผู้หญิงไทยนะคะผู้หญิงนางสาวไทยของเราสองท่านนี้นะคะ เก็บได้เยอะก็จริงนะคะเพื่อนๆปัญหาอีกอย่างหนึ่งคือ
เอาไปไม่ได้
เอาไปไม่ได้ค่ะ
<laughs> แบกขึ้นไม่ได้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะคะว่า ตรงนู้นนะคะสุดเลยนะคะ
ทางเดินค่ะ
ต้องแบกแล้วก็ยังขึ้
กินเองนะครับ
นควรนะคะต้องไปขึ้นควรอีกนะคะ <laughs> กินข้าวกัน
เขาสิลัดขึ้นไปนี่
ตอนนี้ก็เติมพลังกันนะคะเติมพลังกันนะคะ
เดี๋ยวเราเก็บติดของในเมืองเขา เดี๋ยวต้นปลาปลาสถานี
กินข้าวกับอะไรคะ
โว้ยบ่มีปัญหาถ่าได้
กับปลาทอดค่ะปลาแดดเดียว
ปลาทอด ปลาแดดเดียวเนาะ
อร่อยมากค่ะ
กินข้าวกับกล้วยป้าต้อย
อ้าว
กินปีกกัน
กล้วยกล้วยกล้วยนะคะเก็บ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 กันนะคะเพื่อนๆเก็บได้เยอะ
กันค่ะ
ขนมปังของป้าต้อยนะคะ
ขนมปังค่ะ
ขนมปังมาท้ายอย่าง
สนุกสนานเฮฮา <laughs> มาแล้ว
บ่ได้ยังไง
บรรยากาศดีมากยุงไม่มีสักตัวนะคะเพื่อน
ค่ะสนุกค่ะ
มันไม่ยุ่ง
ไม่มียุง
ๆเพราะลมพัดดีเนาะลมพัดดีมากเลยนะคะ
ลมอากาศดี
เราก็จะมา
ยายต้อยก็สดชื่นยายต้อยคนเก่าสดชื่น
นะคะ
เก็บก็มีพลังค่ะ มันสวยมากเลยนะคะ เมื่อวานก็สวย วันนี้ก็สวยทั้งหมดนะคะในป่า
คนเก็บ ก็สวยนะคะ
ตื่นมายังไม่ได้ล้างหน้าเลยนะคะมาอยู่ป่าค่ะ
โอ้ไม่เป็นไรทองสวีเดนนะคะเพื่อนๆมาเก็บทองกันนะคะแต่ว่า
ค่ะเก็บเงินเก็บทองที่นี่นะคะ
รุ่นนี้คือรุ่นวัยรุ่นนะคะเป็นวัยรุ่นเหลือน้อย
65นะคะ
ฮะ
50 บับ50บับ
65นะคะ
ป้าแข็งแรง
65เนี่ยยังแจ๋วค่ะ
ยังแจ๋วเก็บเห็ดก็เก่งนะคะเก็บเห็ดเก่งนะคะ
ได้หมดอะค่ะ
ทั้งเห็ด เห็ดมันป
มาหาเงินนะคะไม่ได้มานอนค่ะ
ู เห็ดมันปูก็ได้เยอะนะคะคุณป้าต้อยนะคะแล้วมาเก็บผลไม้ทุกอย่างนะคะ
ทุกอย่างค่ะ
ปีหนึ่งก็ได้ 80,000 นะเห็นว่าคลิปที่แล้วบอกไปนะคะเพื่อนๆนี่คือคลิปมันตัดไปนะคะเพื่อนๆเจนี่ก็จะต่อคลิปอีกทีหนึ่งนะคะ
ค่ะ เพราะว่าเรามาหาเงินนะคะไม่ได้มานอนนะคะใช่ไหมคะ
<laughs> เขาเรียกว่า ทำตัวแบบมีประโยชน์มากๆนะคะเพื่อนๆคือไม่พึ่งเขาเรียกว่าไม่อะไรนะไม่งอมืองอเท้านะคะ
ค่ะ ค่ะเพราะว่าเราเป็นคนสู้
สู้ๆค่ะนะคะ
อยู่เมืองไทยก็สู้
อยู่ที่นี่ก็
พ่อแม่ทำนาสู้ได้ทั้งหมด้อะค่ะ
สู นะคะ
อันนี้จะได้พอ3 โลป่ะเนี่ย
ไม่เคยกลัวเก็บ
ได้พอ3 โล
<laughs>
โอ้
มาสิประมาณ4 กิโลคุณบอ
ย 8 โลคุณเด้ออันนี้
นั่นแหละคือปัญหาของ
จะเอา
คุณนายทั้งหลายนะคะ <laughs> จะเอาขึ้นเอากลับไปไม่ได้นะคะ
จูน
จะเอากลับไปไม่ได้หนัก
คุณจูนค่ะมากับคุณจูนแต่เอาออกไม่ได้ค่ะ
ได้เก็บได้เยอะคือเหมือนอย่างที่พูดนะคะ คุณเก็บได้เยอะก็จริง แต่ว่ามันจะมีปัญหาตอนที่ว่าเราแบกกลับนะคะ
เอาออก
แบกกลับออกไปนี่มันจะยากนะคะ แต่ว่า
ค่ะ
มันเยอะเหลืองเต็มทุ่งเลยนะคะ
ค่ะ
ทุ่งรวงทองนะคะ
ก็เจ็บ
ทุ่งทอง
ปวดเอวก็ต้องนอนอย่างนี้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ
ดูนะคะ คลิปนี้ก็คือ
นอนอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs>
เหมือนที่นี่นะคะ เหมือนที่นอนเลยนะคะ จะนุ่มๆนะคะ
แต่ว่าเดินลำบากนะคะ บอกตรงๆว่าเดินลำบากมาก
เดินลำบากมากจะดึกดักดึกดักนะคะ เพราะว่านอนนะสบายเลยนะคะ เย็นลมโชย
<laughs>
มีแต่สดชื่นนะคะสดชื่น่
สดชื นนะคะ อากาศดีมากนะคะเพื่อนๆดีมากๆเลยนะคะ
อากาศดีมากนะคะ
ฝากอะไรนะคะ ฝากอะไรไปเมืองไทยหรือเปล่า
อยากให้รู้ว่าคนไทยก็อย่างนี้นะคะเมียฝรั่งนะคะ
ไม่งอมืองอเท้า
จะ ไม่งอมือเท้า
ไม่ได้เป็นคุณนาย
ไม่ได้มีทางเป็นคุณนายหรอกค่ะ ต้องมาเก็บผลไม้หน้าร้อนแล้วทำงานนะคะ
<laughs> ไม่ได้สบาย
ไม่ได้ธรรมดา
โอ้ยเย็นดีป่ะมึง
คือเขาเรียกว่าคือเราพึ่งพาตัวเอง ยืนด้วยลำแข้งตัวเองนะคะ
ค่ะ ใช่
ใช่
ไม่มีผัวฝรั่งก็ไม่ได้ใช้กับเขาหรอกค่ะ
<laughs>
ขอบอก
อ้าวโอเค
ต้องหาเองทำงานเอง
ค่ะ โอเคนะคะ
นะคะ
บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
เยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ก็จะเต็มไปหมดเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือของยายนิดนะคะ นั่นคือของนางสาวไทยทั้งสองคนนะคะ ก็ยังนั่งกินข้าวอยู่ไม่อิ่มนะคะ ก็เติมพลังกันนะคะ เขาเติมพลังกันเนาะ บรรยากาศก็ดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ ก็จะพาเพื่อนๆมาชมนะคะ มาชมมาดูนะคะ เยอะมากเลยนะคะ เยอะมากๆเลยนะคะ <laughs> เห็นไหม สองคนนั้นเขาก็ยังนั่งกันอยู่นะคะเพื่อนๆ นั่งนอนกินข้าวแล้วก็พักผ่อนกันนะคะ ยายนิด ถ่ายคลิปก็ถ้ามัน เขาเรียกมันอะไรนะ มันกวัดแกว่งไปมาก็ขออภัยด้วยนะคะเพื่อนๆ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ เห็นไหมคะ มันก็เยอะนะคะเพื่อนเยอะมาก เยอะมากเลยนะคะ ดูนะคะเพื่อนๆ แต่ละแห่งมันก็จะเยอะนะคะเพื่อนเยอะอย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆ เยอะอย่างนี้เลยนะคะ เป็นจุ่มๆอยู่นะคะเพื่อนๆเป็นจุ่มๆอยู่นะคะ เต็มเลยนะคะ เห็นไหมคะ เต็มเลย เหลืองทั้งทุ่งนะคะ แล้วก็ลูกใหญ่ด้วยนะคะเพื่อนๆลูกใหญ่มากนะคะ แต่ว่าถึงจะเยอะยังไงนะคะ ก็เก็บเอาไปไม่หวาดไม่ไหวนะคะเพื่อนๆมันเยอะนะคะ แล้วก็จะแบกกลับบ้านไม่ไหวกันนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ทีนี้ก็จะ เดินให้เพื่อนๆดูนะคะ ให้เพื่อนๆดูนะคะ ดูอย่างนี้ละกันนะคะ เดินดูอย่างนี้เลยนะคะเพื่อน เดี๋ยวค่อยเก็บทีหลัง <laughs> เก็บสักนิดสักหน่อยนะคะ คือมันเยอะมาก เยอะมากๆ แถวนี้ก็เหลืองเต็มทุ่งไปหมดเลยนะคะเพื่อนๆ แต่จะสุกได้ไม่นานนะคะ เดี๋ยวถูกแดดเยอะๆ พอแดดเยอะๆมันก็จะ ไม่สวยนะคะ ก็จะโรยนะคะ ก็จะโรยรานะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะนั่งมองกันอย่างนี้เนาะ ก็จะเห็นเป็นสีเหลืองเต็มไปหมดเลย เห็นไหมคะเพื่อนๆ เหลืองอารามงามตาเป็นทุ่งสีทองไปเลยนะคะ เป็นทุ่งสีทองไปเลยนะคะ โอ้ยเหนื่อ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 ยนะคะเพื่อนๆมันเยอะมาก เยอะมากเลยไม่รู้จะเก็บตรงไหนดีนะคะ ไม่รู้เราจะเริ่มต้นตรงไหน ดูความเยอะนะคะ เห็นเหลืองๆแวบๆนะคือใช่หมดเลยนะคะเพื่อนๆ ใช่หมดเลยนะคะ ก็จะให้ดูมุมความเหลืองความเยอะนะคะ360 องศานะคะเพื่อนๆ ค่ะ มันเยอะมาก เยอะจริงๆ ฝากคลิปต่อๆไปด้วยนะคะเพื่อนๆ เฮ้ยนะคะ